และตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ซึ่งได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างติ๊กเจษฎาพรมานำแสดง แถมเรื่องนี้หนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมเขายังนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องแรกอีกด้วยค่ะ
แถลงข่าวเปิดตัวเตรียมลงจอทางช่อง True Asian Series True Vision 56 ให้ได้ติดตามชมกันแล้วค่ะสำหรับละครซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ที่ได้หนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมนางแทนเป็นโปรดิวเซอร์นำซีรีส์เกาหลีที่เคยโด่งดังเมื่อ 12 ปีที่แล้ว มารีเมคใหม่ในเวอร์ชั่นไทย พร้อมกับดึงเอาพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊กเจษฎาพรมาประกบคู่กับนางเอกหน้าใส Aom Sushar พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบค่ะซึ่งจะออกอากาศให้ได้ติดตามชมกันทุกวันพุธและพฤหัสบดี ในเวลา 21 น.ทางช่อง True Asian Series True Vision 56 โดยจะเริ่มตอนแรก 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ
เชิญทุกท่านบนเวทีก่อนนะคะ
โดยงานนี้ค่ะคุณบอยอรรถพลณบางช้าง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายรายการของ True Vision ก็ยังบอกด้วยค่ะว่าเพราะได้ฐานแฟนคลับในแถบเอเชียของติ๊กเจษฎาพรกับ Aom Sushar เลยส่งผลให้ล่าสุดค่ะมี 3 ประเทศในโซนเอเชียนำโดยประเทศจีนซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายให้แฟนคลับชาวต่างชาติได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือมีเอเจนต์นะครับจาก ที่เขาขายที่ประเทศจีนนะครับเขาขายไปตอนนี้ที่เขาซื้อไปคือที่ประเทศจีนเวียดนามนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับ3ประเทศนะครับซึ่งคิดว่าเดี๋ยววันนี้ ผมก็ยินดีมาก สาเหตุหนึ่งก็คือว่า อย่างประเทศจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับคือละครเราเพิ่งเริ่มถ่าย ปั๊บเนี่ยคือมีแฟนคลับเข้าทำเว็บไซต์แล้วครับแล้วก็ไปมีการขึ้นป้ายกันมีการเดินเชียร์กันที่ประเทศจีนเลยนะครับถึงละครเรื่องนี้ซึ่งทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากอ่ะซึ่งสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีพี่ติ๊ก ซึ่งเขา แฟนคลับเขาชื่นชอบมากนะครับและมีน้องออมซึ่งเขารู้จักอยู่แล้วและนี่พอไปเป็น Autumn in My Heart เป็นทีมงานและเป็นอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่ามันผนวกกันหลายๆอย่างเลย คือเอเจนต์มาแย่งเลยอ่ะคือขอบอกว่าคือขอเซ็นก่อนเลยเพราะว่าคือเขาอยากได้มากๆครับ